ไงคุยกับลุงสิโอ้โหเฮ้ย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  อย่านะเว้ย ลิงอย่าไปสู้ราชสีห์ได้ยังไงฮะ เออ เออ ฮะ เจ๋งเหรอ ฮะเจ้าป่าหรือเปล่าหรือว่าอาศัยป่าไม่แน่นะ มึงมองหน้าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ โอ้โหดู ทำยังกับ โกรธกันมาตั้งนานนักหนา หลับไปดูเขี้ยวมันนะ ฝันเขี้ยวมัน จะว่าอะไรดูเขี้ยวมัน ลิงเนี่ยให้รู้ไว้ ถ้าได้ขย่ำแล้วก็ ไม่เหลือนะบอกให้ทราบไว้ ว่าไงจ๋อ โอ้โหดูเหาดูหัวกันนะดูสิ ว่าไง ว่าไงเหรอ โอ้โหดูมันนอนโอ้โห สบาย มีก็กินไม่มีก็แล้วไปนะโว้ย ว่าไง ฮะทำตาปิดๆเลยเหรอ เอาไหมเนี่ย เอาเปล่าเนี่ย เอาไหม ไม่เอาไปแล้ว นี่ดีกว่า คุยกับฝูงลิงดีกว่า อ๋อนี่ราชภัฏนะนี่เนาะ
ครับ
สัญลักษณ์ราชภัฏ จอมบึงเนาะ
ใช่ครับ
เติมก็เป็น ฝึกหัดครู
ครับ
ฝึกหัดครู ดูมันจะเป็นเพื่อนผมมันมาเป็นอาจารย์ที่นี่ มันชื่ออะไรวะ นามสกุลดุจดา ประเสริฐประสิทธิ์ใช่พี่น้อง ประเสริฐกับประสิทธิ์
ระวังกล้วย
ฮะ
ระวังกล้วย
เหยียบ ระวังเหยียบ ว่าไงเพื่อน เพื่อน ว่าไงเพื่อนโห ทั้งหอบทั้งหิ้ว เอาเข้าไปกระเตง กระเตงก็เสร็จแล้วโหตายเลย เฮ้ยมีที่แพร่พันธุ์หรือวะเฮ้ย <laughs> โอ้ยมะม่วง โอ้โห ว่าไงเพื่อน ว่าไง โอ้โหตายเลย ไม่มีอาหารหวานเขาป่าให้กินเหรอ ก็ดีนะยังมีของกิน เอาไปดี เอา โอ้โห ลูกน้อยมาเนี่ยคือสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ ลูกแม่ แม่ลูกผูกพัน แล้วพ่อไปไหนทีนี้เฮ้ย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  ไอ้ชวกไอ้เจี๊ยกอ๋อหัวหน้าฝูงเนี่ยนะ หัวหน้าเขาเนี่ย ดูเขาเดินให้จ่าฝูง สังเกตเขาเดินเขาจะมีทรงของเขาโดยเฉพาะช้างเหมือนกันนะเขาจะมีทรงเขา ครับ เขาจะมีทรง ถ้าจ่าฝูงเขาจะมีบุคลิกภาพไง เขาจะมีทรงเขา นี่แหละคือสัตว์เขาก็มีจ่าฝูงเหมือนกัน คนก็ต้องมีจ่า เอาเข้าไป กินเข้าไปอิ่มหนำสำราญ กินสักเดือนก็ไม่หมด <laughs> นะ ถือโอกาสชวนคุยครับท่าน เป็นไงครับ อยู่แถวนี้เปล่าครับ
ผมก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละทีนี้เกษียณแล้ว
เหรอ อ้าวเกษียณแล้ว งั้นคำถามมีว่า อยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่เขาตรงนี้เนาะ
ครับ
กี่ปีครับที่อยู่ที่ตรงนี้
ทำงานมา อายุตั้งแต่28จน62แล้วตอนนี้
นับเอง28 62เนาะ
<laughs> เกษียณ2 ปีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นถามความเปลี่ยนแปลง วันที่เมื่อเวลาเรามีอายุ28ณวันนั้นเอ้ย18 28
28
28มาถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
ก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะ
ถ้ำ
แต่มันหินงอกหินย้อยนะทีแรกมันสวย นักท่องเที่ยวเข้ามาเคาะเอาไปหมด
แปลว่าข้างในภายในถ้ำนะ
ครับ
ข้างในมันสวยเนาะ
มันมีหินงอกหินย้อย ทีนี้มันก็อันใหญ่มั่งเล็กบ้างคนเที่ยวก็เคาะไปหมด
เข้าใจได้ คนเที่ยวก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็
ไหนมา ศักดิ์สิทธิ์ไปหมด
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละครับเขาก็ แล้วแต่คนนะเขาจะนับถือว่าไม่นับถือ
เอาละเขาว่า ไอ้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นทั้งปวงเนี่ยมันผิดหมดแล้วนะโอเคนะอันนั้นคือผ่านไปเหตุการณ์นั้น
ถ้ามันปล่อยไว้ตามธรรมชาติมันก็จะสวย
ใช่
ทีนี้
ถ้างั้นพอเวลามีไฟฟ้าเข้าไปมันเข้าไปในปีไหนเนี่ยไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย
ไฟฟ้าเข้ารู้สึกน่าจะประมาณ30 กว่านี่ฮะ
ปี30กว่า28 30
ทีแรกใช้ไฟปั่น ทีแรกใช้เลยตะเกียงกับพายุ แล้วก็ใช้กระได ไม้ไผ่ทำ ลงไป เสร็จแล้วก็มาปรับปรุง
แบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะ
ครับ แล้วก็มาปรุงใช้ไฟปั่น ใช้เครื่องปั่น
ครับ
ช่วงนั้นมันยังไม่เจริญเท่าไหร่ไง
ครับ
ทีแรกมันไม่ใช่ถ้ำจอมพลหรอก
ตอนนี้
มันเป็นถ้ำมุจลิน ทีนี้ท่านร.5เขาเสด็จมาเห็นริ้วไหลตรงหินงอก
เดี๋ยวถ้ำมุจริน
ครับ ทีแรกเลยนะ
มุจริน แปลว่านาคนั่นน่ะ
ไม่รู้
มุจรินแปลว่านาคโอเคนะมุจริน
เขาเห็นร.5เขาเสด็จมา เห็นหินงอกหินย้อยริ้วไหลเหมือนท่านจอมพล เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่
อ๋อไปเห็นภายในรู้สึกว่าเป็นชั้นชั้นชั้นดูโอ้โหรู้สึกว่ามีอลังการเนาะ
มันเป็นไหลเหมือนผู้นะ มันเป็นผู้เหมือนจอมพลไงเขาก็เลยเปลี่ยน
อ๋อเหมือนเครื่องหมาย
ครับ
ของพวกโจรทั้งหลายใส่พ่วงผู้เต็มไปหมดเลย
มันเป็นริ้วไหล
เข้าใจได้นะฮะก็เลยตั้งชื่อจอมพลซะเลย
ก็เลยเปลี่ยนมุจลินเป็นจอมพล
ถ้าพูดถึงจอมพลนะ สำหรับลุงนะ
ครับ
คำว่าจอมพลนะ
ก็ใหญ่สุดแล้วนะ
คำว่าจอมพลนะ ลุง77กว่าแล้วเนี่ย
อ๋อ
โอเคนะคำว่าจอมพลคำเดียวนะ ก็มีจอมพลปจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ครับครับ
ถ้ามันอยู่ในห่วงแห่งความจำของลุงนะถ้าจะจำนะ
พลสฤษดิ์ ครับ
แต่ไม่รู้จะจำไว้ทำไมพวกนี้
<laughs> ปู่ผมก็มาเป็นนายอำเภอที่นี่
โอเคนั่นคือปู
แล้วก็ทวดผมก็ เป็นท่านขุน
โอเค ท่านขุนโอเคดีมากแล้วที่มา กลับมาถึงทีนี้เข้ามาสู่เรื่องถ้ำเฉพาะเลย
นามสกุล นาม นามสกุลผมนี่ก็ได้นามสกุลจากพระราชทานมา
โอ้ดีมากอ่ะโอเคจบไปนั่นคืออดีตที่ผ่านมา
ครับ
เอาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็แล้วกัน ผมขึ้นไปข้างบนเนี่ยปากถ้ำมันปิดไปหมดเลย
อ๋อตอนนี้มัน เรื่องอะไรนะโควิดไง
อ๋อ
โควิดปิด
เฉพาะโควิดนี่นะ
ช่วงโควิดปิด
กลัวไหมนะกลัวไหม
ก็ผมว่าก็เฉยๆนะเดี๋ยวนี้มันรักษาง่ายแล้วโควิดนะ
ถามจริงเถอะ เฉยๆแล้วเฉยๆ
ไม่เหมือนทีแรกไง
เฉยๆแล้วปิดทำไมปากปกจมูก
ฮะ ก็ไอ้เรื่องไอ้แบบไอ้คนนักท่องเที่ยวนี่เข้ามาแบบใกล้ชิดเนี้ยมันเยอะไง
งั้นเหรอ
อืม
โถ
เยอะเสร็จทีนี้ก็เขาก็กลัว
ก็เลยปิดเลย
ปิด
เอาฟังให้ดีรู้ไหม ตามหลักวิชาเลยนะ ผมก็มีแต่ผมไม่ปิด
อ๋อ
โอเคนะ
ครับ
ที่เกียจปิดเพราะผมจะรู้ดีว่า เวลาหายใจเข้าเนี่ย
บางทีมันรำคาญมันไม่สะดวกนะ
ฟังก่อนลองฟังลงเชียฮะนี่มันเป็นองค์ความรู้นะ
ครับ
เวลาหายใจเข้าเราต้องการอากาศที่มันสะอาดบริสุทธิ์เข้าไปในปอด
อืม
ไปทำอะไร
ถ้าเข้าที่ชุมชนนี้
ฟัง ก่อนนะฟังให้มันจบก่อน
ครับ
ไม่ต้องกลัวจะไม่ได้พูด
<laughs>
มันเข้าไปปืด หายใจเข้าไปปืด ถ้ากลั้นลมหายใจตาม นานๆมันจะระเบิด มันจะให้ความร้อน
อืม
ความร้อนมันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง
ใช่
เวลาคายออกปุ๊บเขาว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
เขาว่าทางวิชาการทางด้านการแพทย์ที่เขาว่ากัน
ครับ
ฟัง หายใจเข้าคืออากาศที่สะอาดก็แล้วกันนะเวลาออกปุ๊บมันเป็นของเสีย
อืม
แล้วถ้าปิดเอาไว้ทีนี้เอา แล้วของเสียเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
ตรงนี้นะฮะภาคองค์ความรู้ไม่ให้ประชาชนเลย มันก็เลยปิดกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลก
ครับ
ทั้งที่ถูกสอนมาว่า หายใจเข้าอากาศทั่วไปเนี่ยจะสะอาดบริสุทธิ์แล้วแต่เวลาเผาผลาญปุ๊บเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นของเสีย แทนที่จะเปิดไปบดไหนสูดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็ด้วยเหตุนี้ลุงงอกนะผมเนี่ยครับ ก็เลยไม่ใส่แม่งเฉลยใครทำไมชีวิตกูอ่ะ โอเคไหม
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ตื่นเต้นตกใจทั้งมันทั้งโลกเลยนะ
ครับ
ทั้งเป็นวิชา